สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องภาพยนตร์นางเงือกให้ผู้ชมฟังกันต่อนะครับ โดยเรื่องนี้มีชื่อว่า Charlotte's Song หรือบางที่เรียกว่า Mermaid's Song เข้าฉายในปี 2015 กำกับโดยนิโคลัส ฮัมฟรีสชาวแคนาเดียน เป็นหนังแนวมืดมนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากนิยายเรื่อง The Little Mermaid ของฮันส์คริสเตียนแอนเดอร์เซนชาวเดนมาร์ก และแม้เรื่องนี้เป็นหนังจากประเทศแคนาดา แต่กลับเล่าเรื่องราวในประเทศสหรัฐ ยุค 30 ซึ่งเป็นช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลก นำแสดงโดยเคทเลนเมเกอร์ เธอเกิดราศีพฤษภปี 2001 เป็นนักแสดงชาวแคนาเดียน เคยรับบทเป็นตาเลีย ในภาพยนตร์เรื่อง Percy Jackson ภาค Sea of Monsters และอีวานเรออง เขาเกิดราศีพฤษภปี 1985 เป็นทั้งนักแสดงและนักดนตรีชาวเวลช์ แจ้งเกิดจากบทแรมซี่โบตันในซีรีส์เรื่อง Game of Thrones วันหนึ่งในรัฐโอกลาโฮมา ช่วงทศวรรษที่ 1930 เด็กหญิงชื่อชาร์ลอตกำลังวิ่งเล่นในทุ่งนาอันเขียวขจี ยามสนธยา แล้วกลับเข้าบ้านตัวเอง ซึ่งเปิดการแสดงร้องและเต้นรำเล่าเรื่องราวของนางเงือก เมื่อเข้ามาข้างใน ชาร์ลอตเดินผ่านสาวใช้มากมาย จนไปถึงเวทีการแสดงของเซรีนาแม่ของเธอในชุดสีฟ้า และพี่สาวอีก 5 คน อันได้แก่ เอมิลี่ โซเฟีย แฮร์เรียต แพทริเชีย และเบียทริส พอเธอออกมา เธอเจอผู้ชายชื่อแรนดอลเข้ามาเตือนให้ระวัง แต่แม่ของเธอไม่ชอบหน้าเขาเท่าไหร่ ระหว่างนั้นเอง หญิงชราแปลกหน้าในชุดดำกำลังเดินตรงมาที่บ้านหลังนี้ จากนั้นจอชพ่อของเธอบอกให้เธอเข้านอน พอหญิงชราเห็นเธอจึงเดินตามเธอขึ้นบันไดไป และเข้ามาแนะนำตัวว่า เธอเป็นยายของชาร์ลอตชื่อเกิร์ทรูด จากนั้นยายเล่าเรื่องนางเงือกให้เธอฟังว่า มีนางเงือกตนหนึ่งทิ้งทะเลมา เพราะชายที่เธอเคยช่วยให้รอดตาย แต่หากนางอยากอยู่บนพื้นดิน ต้องมีนางเงือกตนอื่น กลับสู่ทะเลแทน เพื่อสร้างความสมดุลให้โลก พอเล่าจบเกอร์ทรูดจึงชวนให้ชาร์ลอตไปกับเธอ แต่เซรีน่าผู้เป็นแม่สัมผัสได้ เธอเลยคว้าเตารีด และออกไปไล่ยาย พร้อมบอกให้ลูกสาวขึ้นไปนอน จากนั้นไปฟ้องสามีว่ายายแก่ตามมาอีกแล้ว และเธอขังหล่อนไว้ในห้อง เขาจึงเข้าไปกอดภรรยา แล้วพูดว่าถึงเวลาต้องจ่ายหนี้แล้ว แต่เธอบอกว่าเธอไม่ยอมยกลูกสาวให้สัตว์ตนนั้นแน่ และเธอจะหาทางออกเอง คืนนั้นชาร์ลอตฝันเห็นแม่กรีดข้อมือในอ่างอาบน้ำทำให้เธอลงไปหาแม่ที่นั่น และพบว่าแม่ของเธอทำเช่นนั้นจริง ๆ ส่วนเซรีน่าพูดว่าทุกอย่างจะดีเอง เมื่อจอชเข้ามาเห็นเลยรีบเข้าไปดูใจเธอ และพอเขารู้ว่ายายเดินเข้ามา เขาจึงตะโกนให้ยายช่วยเธอ แต่ยายทำไม่ได้ นั่นจึงเป็นการเห็นหน้าแม่ครั้งสุดท้ายของชาร์ลอตและแล้วเวลาก็ผ่านไปไว จนชาร์ลอตโตเป็นสาววัยรุ่น และเธอกำลังกวาดบ้าน พร้อมกับร้องเพลงไปด้วย ซึ่งเวลานี้กิจการของครอบครัวซบเซาลงไปอย่างมาก หลังจากเซรีน่าฆ่าตัวตาย จนในบ้านเหลือแค่พ่อกับลูกสาวอีก 6 คนเท่านั้น สักพักเอมิลี่สั่งให้ชาร์ลอตหยุดร้องเพลงกวนสมาธิของพ่อ เธอจึงทำตาม เมื่อเกิร์ทรูดยกสำรับอาหารมาให้ ทุกคนจึงมานั่งรวมกันที่โต๊ะ ซึ่งในขณะที่ยายตักซุปแจกพวกเธอ ก็แอบเอาขนมปังให้ชาร์ลอตไปด้วย พอได้กันครบแล้ว จอร์จเลยไล่ให้ยายกลับเข้าห้อง สักพักเสียงกระดิ่งดังขึ้นมา จอร์จจึงรีบวิ่งออกไปทันที เอมิลี่เลยสั่งให้ชาร์ลอตตามไปช่วยพ่ออีกแรง เมื่อออกมาเห็นสภาพของลูกค้า จอร์จเลยถามว่าเขามีเงินหรือเปล่า เขาจึงเสนอว่าเอานาฬิกาของปู่ไปแทนได้ไหม ส่วนชาร์ลอตเช็ดรถของลูกค้าอย่างขมักเขม้น จอร์จจึงพูดว่าเมื่อไม่มีเงินก็ไม่ได้แก๊สทำให้ลูกค้าทำหน้าผิดหวัง โถอุตส่าห์ทุ่มเท ชาร์ลอตเลยถามพ่อว่าให้เขาไปสักหน่อยได้ไหม เขาจึงประชดว่าอยากมีสภาพแบบนั้นหรอ พอลูกค้าขับไปได้สักพักก็หยุดรถ ชาร์ลอตจึงแอบเอาแก๊สไปให้ ซึ่งระหว่างทางเธอได้พบกับทิมเพื่อนของพ่อ เธอจึงวิ่งเข้าไปกอดเขา ส่วนทิมส่งโปสการ์ดให้เธอ เพราะรู้ว่าเธอชอบ แล้วถามว่าเธอทำอะไรอยู่ เมื่อเธอบอกเขา เขาเลยอาสายกไปให้แทน และสัญญาว่าจะไปเยี่ยมพวกเธอที่บ้าน ด้านเอมิลี่นำเงินมาให้พ่อ แต่กลับโดนเขาโวยวายใส่ว่า แค่นี้ไม่พอใช้หรอก ส่วนเกิร์ทรูดเข้ามาหาหลาน และบอกเธอว่าพลังในตัวหลานกำลังเติบโตขึ้น ซึ่งในไม่ช้าหลานจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ พร้อมเปิดหนังสือเล่าให้ฟังว่า เมื่อนางเงือกเลือกจะเปลี่ยนหางเป็นขา จะทำให้สมดุลของโลกเสียไป ลูกสาวของนางต้องกลับสู่ทะเลแทน แต่ชาร์ลอตบอกว่าพ่อไม่อยากให้เธอเชื่อเรื่องนิทาน แล้วเดินออกไป หลังจากนั้นชาร์ลอตออกมาชมการแสดงของพวกพี่สาว แต่พอผ่านไปได้สักพักลูกค้าสายหื่น ก็ฉวยโอกาสแตะอ่างเบียทริส จอร์จเลยเข้าไปห้ามไว้ ส่วนอีกคนบ่นว่าเหล้ามีรสชาติไม่สมราคาเลย ขณะที่เน็ตมองมาที่เบียทริสจนทำให้เธออายและวิ่งออกไป จอร์จจึงยกเลิกการแสดง ด้านชาร์ลอตนั่งแต่งหน้า และซ้อมการแสดงอยู่ในห้องของโซเฟีย พอพี่สาวเข้ามาเห็นจึงไล่เธอออกไป ต่อมาแลนดอลหัวหน้ามาเฟียเข้ามาพบจอร์จและรินเหล้าของตัวเองให้จอร์จดื่ม พร้อมพูดว่าแด่ประเทศแคนาดาที่มีวิสกี้ชั้นเยี่ยม พอดื่มกันเสร็จแลนดอนก็ยื่นข้อเสนอลงทุนร่วมกับจอร์จและวางเงินปึกหนึ่งตรงหน้าเขา แม้เอมิลี่จะไม่เห็นด้วย แต่จอร์จกลับไล่พวกลูกๆไปนอน เมื่อเอมิลี่เดินผ่านไปแลนดอนจึงพูดว่าลูกสาวสวยนะ ในขณะที่ชาร์ลอตกลับเข้าห้องมาอ่านหนังสือของยาย และสัมผัสอะไรบางอย่างได้ ด้านจอร์จถามแลนดอนว่าจะต้องทำยังไงบ้าง เขาจึงอธิบายว่าเขาจะให้แฮโรคุมการแสดงอยู่เบื้องหลัง และจะเอาเงินลงทุนมาให้อีก ส่วนจอร์จต้องจ่ายส่วนแบ่งมา และทำตามที่แฮโรสั่ง ตอนแรกจอร์จปฏิเสธ แต่แลนดอลบอกให้เขาดูฐานะตัวเองก่อน ทำให้จอร์จชนแก้ว ยอมรับข้อตกลง แล้วพูดขึ้นมาว่าเหล้านี้จะช่วยทำเงินได้อีก วันต่อมาจอร์จจึงมอบหมายงานให้เอมิลี่ทำ นั่นคือการคุมน้องสาว ให้เต้นยั่วยวน และนุ่งน้อยห่มน้อยในการแสดง แพทริเชียเลยบ่นว่าไม่เห็นด้วย แต่เอมิลี่ยืนยันให้พวกเธอทำตามที่พ่อสั่ง ชาร์ลอตจึงเสนอตัวเองทำให้พวกพี่สาวพากันไล่เธอออกไป เมื่อพวกเธอเปลี่ยนมาเต้นจำบะลูกค้าสายหื่นจึงเข้ามาอุดหนุนกันอย่างคับคั่ง หนึ่งในนั้นคือเน็ตที่จ้องเบียทริสตาเป็นมัน ส่วนแฮโรก็เหล่ชาร์ลอตจนทำให้เธอรู้สึกอึดอัด จากนั้นแฮโรเดินไปโฆษณากับลูกค้าว่าพวกสาวๆยังรับงานพิเศษอื่นด้วย แต่พวกเขาต้องจ่ายเงินเพิ่ม พอจอชได้ยินถึงกับหน้าชา เมื่อชาร์ลอตที่แอบแต่งหน้า รู้ว่าโซเฟียกำลังเข้ามาในห้อง เธอจึงเข้าไปซ่อนในตู้เสื้อผ้า หลังจากนั้นโซเฟียก็พาลูกค้าเข้ามานอนด้วยทำให้ชาร์ลอตตกใจ ที่ได้เห็นพี่สาวทำแบบนั้น วันรุ่งขึ้น ทิมมาหาจอชที่บ้าน แล้วถามว่าจอชโทรตามเขาทำไม เขาตอบว่าอยากให้ทิมมาช่วยงานเขา และตอนนี้เขาทำงานให้กับแรนดอลพอทิมได้ยินก็ส่ายหน้า พร้อมแนะนำให้จอชยกเลิกข้อตกลงกับแรนดอนไปซะ จอชเลยสวนว่าแรนดอลช่วยครอบครัวของเขา ส่วนทิมไม่ทำอะไรเลย ทิมจึงบอกว่าสาเหตุที่เขาย้ายไปแคลิฟอร์เนีย เพราะเคยทำงานให้แรนดอลนั่นแหละ แต่จอชไม่ฟังแล้วไล่ทิมออกไป ทิมเลยทิ้งท้ายว่าเขาจะอยู่เมืองนี้สักพัก พอชาร์ลอตเห็นทิมเดินออกไป จึงเข้าไปกอดให้กำลังใจเขา ตกดึกแฮโรเล่าให้จอชฟังว่าเบียทริสทำให้ลูกค้าคนหนึ่งยอมจ่าย2เท่าได้ แล้วจ้องไปที่ชาร์ลอตจอชเลยไล่เธอไปที่อื่น เมื่อชาร์ลอตออกไปแล้วแฮโรถามจอชว่าทำไมไม่ให้ชาร์ลอตทำด้วย เขาตอบว่าเธอยังเด็กเกินไป แฮโรจึงพูดว่ายิ่งอายุน้อยยิ่งได้เงินเยอะนะ สักพักเอมิลี่เอาเงินมาให้เขา แฮโรเลยถามเธอว่าทำไมไม่ให้ชาร์ลอตแสดงด้วย เธอเลยสวนกลับว่าหวังอะไรไว้ล่ะ แล้วเดินออกไปอย่างหัวเสีย แฮโรจึงเดินเข้าไปอวดปืน เพื่อข่มขู่จอร์จไม่ให้เขารู้ว่าใครคุมที่นี่ ต่อมาเอมิลี่เข้ามาแต่งตัวให้ชาร์ลอตทำให้น้องสาวถามว่า เธอจะได้แสดงในวันพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหม เอมิลี่ทำหน้าเซ็งแต่ไม่ตอบอะไร เมื่อชาร์ลอตออกมา ก็เห็นแฮโรยืนรออยู่หน้าห้องของเธอ และปิดประตูลง หลังจากที่เธอเดินเข้าไป จากนั้นเขาก็ถอดเข็มขัดตัวเองออก พร้อมผลักให้ชาร์ลอตนอนลงทำให้เธอกลัวมาก ทันใดนั้น ร่างกายของเธอเกิดการเปลี่ยนแปลง และซัดหน้าไอโรสเป็นหนึ่งป้าบ ตามด้วยเสียงกรีดร้องลั่นบ้าน เมื่อเกอร์ทรูดได้ยินจึงรีบออกไปช่วย ซึ่งระหว่างนั้นแฮโรทำกุญแจบ้านตกพื้น ส่วนชาร์ลอตค่อยๆกลายร่าง เขาจึงรีบเผ่นออกไป สวนทางกับเกอร์ทรูดที่เข้ามาอุ้มเธอไปที่อ่าง พร้อมสั่งให้คนอื่นไปหาน้ำมา พอเธอตื่นขึ้นแล้วเห็นบางอย่างที่ขา เธอเลยดึงมันออกมาด้วยความขยะแขยง อีกด้าน เมื่อจอร์จเห็นคราบเลือด เขาเลยสั่งให้แพทริเชียไปตามตัวทิมมา และห้ามบอกใครเรื่องนี้ พอทิมมาถึงจอร์จเลยชวนเขาเข้าไปคุยในห้อง ส่วนเบียทริสเอาเสื้อผ้ามาให้น้อง และส่งน้ำให้เธอดื่ม ชาร์ลอตจึงอารมณ์ดีขึ้น และฮัมเพลงออกมา ทันใดนั้นเบียทริสก็เข้าสู่ภวังค์พร้อมนึกภาพของเน็ตทันที ชาร์ลอตเลยถามว่าเน็ตคือใครทำให้พี่สาวมองหน้าเธอด้วยความประหลาดใจ เมื่อทิมรู้เรื่องทั้งหมด จึงแนะนำให้จอร์จพาพวกลูกสาวหนีไปซะ แต่เขาทำไม่ได้ เพราะต้องให้ชาร์ลอตอยู่ห่างจากทะเล เลยอยากให้ทิมไปช่วยเจรจากับแรนดอนให้หน่อย ส่วนทิมปฏิเสธ จอร์จเลยบอกให้เขาเห็นแก่เซรีน่าด้วย ทิมจึงเปลี่ยนใจแล้วขอเวลาคิดสักพัก ส่วนชาร์ลอตเข้ามาถามหายายจากเอมิลี่ แต่พี่สาวพูดว่าหล่อนไม่ใช่ยายของเธอหรอก หล่อนเป็นแค่คนที่เคยช่วยแม่ไว้ที่แคลิฟอร์เนีย และสั่งให้ชาร์ลอตเช็ดคราบเลือดแทนเธอ ซึ่งนั่นทำให้เธอเจอกุญแจบ้านใต้เตียง ด้านเกอร์ทรูดพูดกับจอร์จว่าถึงเวลาที่ชาร์ลอตต้องกลับไปแล้ว แต่จอร์จไม่ยอม และเขาจะห้ามเธอไม่ให้พบกับเกอร์ทรูดยายจึงเตือนให้เขาระวัง เพราะชาร์ลอตกำลังกระหาย ส่วนชาร์ลอตหยิบเสื้อที่ใช้แสดงของแม่มากอด จากนั้นก็ออกมาเจอทิม เขาจึงชวนเธอคุยด้วย แล้วบอกว่าเธอหน้าตาเหมือนแม่เลย เธอเลยถามว่าเขาเจอแม่ได้ยังไง เขาตอบว่าเจอเซรีน่าที่ไนท์คลับบนชายหาดเวเนเซีย ซึ่งพ่อของเธอชวนให้ไปดู และเซอรีนาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา เธอจึงถามว่าและที่แคลิฟอร์เนียล่ะ เขาตอบว่ามันสวยมาก เพราะมีทะเลทอดยาวไปไกลหลายไมล์ เธอเลยอยากให้เขาพาไป เขาหัวเราะ แล้วพูดว่าพ่อเธอคงไม่ยอม แต่เธอไม่สน และจูบเขาโดยไม่ให้ตั้งตัวทำให้เขาชะงักไป เธอจึงพูดว่าเขาจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินเหมือนกับคนอื่นไง เขาเลยอึ้ง แล้ววิ่งเข้าไปต่อยจอชพร้อมตะคอกใส่ว่าเขาทำแบบนี้กับลูกสาวได้ยังไง ต่อยอีกทีเถิดกูขอร้อง ส่วนจอชแก้ตัวว่าถ้าเขาไม่ทำแลนดอนจะฆ่าเขา ทิมจึงยอมไปเจรจากับแลนดอนให้ ต่อมาชาร์ลอตเข้าไปขออนุญาตพ่อให้พบยาย แต่เขาห้ามเธอไว้ พอเธอถามว่าทำไม เขาตอบว่าเป็นเพราะแม่ไม่อยากให้เธอรู้ และเขากำลังปกป้องเธออยู่นะ เธอเลยย้อนว่างั้นทำไมพ่อถึงยอมให้แฮโรทำแบบนั้นกับเธอ และไม่ห้ามให้ลูกค้านอนกับโซเฟียด้วย ไงน้ำท่วมปากเลยสิมึง เขาเลยตอบว่านี่คือธุรกิจและทำทุกอย่างเพื่อชาร์ลอตแต่เธอไม่ต้องการแบบนี้ จอร์จเลยตะคอกใส่ว่าเราไม่มีทางเลือกทำให้เธอเดินงอนออกไป อยากโดดถีบยอดอกพ่อแบบนี้จริงๆทำให้ชาร์ลอตตัดสินใจใช้กุญแจไขประตูเข้าไปหายาย และเห็นยายถูกพ่อมัดไว้กับเก้าอี้ เธอจึงแก้เชือกและเอาน้ำให้ยายดื่ม ยายจึงเล่าว่าเซรีน่าคือนางเงือกที่ยอมเปลี่ยนร่างเป็นมนุษย์ ส่วนจอชเป็นพ่อค้าเรือที่ล่อลวงเซรีน่ามา และลูกสาวที่เธอรักจะกลายเป็นนางเงือกแทนเมื่อถึงเวลา เธอเลยถามว่าแม่ยอมตายเพื่อเธอหรอ ยายตอบว่าใช่ แต่นั่นไม่ได้ทำให้ความสมดุลกลับมา ส่วนยายเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเธอ ซึ่งจะอ่อนแอ ถ้าอยู่ห่างจากทะเล ฉะนั้นถึงเวลาแล้วที่ชาร์ลอตจะต้องกลับไป แต่จอชมาพบพวกเธอซะก่อน ยายจึงพุ่งเข้าใส่เขา พอปะทะกันได้สักพัก จอชเลยไล่ให้ยายกลับทะเล แต่ยายไม่ยอม เขาจึงยิงปืนใส่ทันที ยายเลยตอบโต้ จนเขาล้มลงไป พอยายจะซ้ำ เขาก็หยิบแท่งเหล็กแทงใส่ยาย ทันใดนั้น เมื่อชาร์ลอตเข้านอน เธอจึงนึกถึงภาพร่างที่แท้จริงของยายซึ่งตายไป และนั่นทำให้เธอร้องไห้ พอโซเฟียเข้ามาเห็น เธอจึงปลอบใจน้องสาว ชาร์ลอตเลยร้องเพลงออกมา นั่นทำให้โซเฟียนึกถึงภาพของแม่ จากนั้นทั้งคู่ก็นอนกอดให้กำลังใจกัน วันต่อมา ชาร์ลอตเห็นเบียทริสจูจีกับเน็ต เมื่อเธอเข้าไปถาม เธอจึงรู้ว่าทั้งคู่จะหนีไปด้วยกัน เธอเลยขอไปด้วย หลังจากนั้นชาร์ลอตเข้าไปขโมยเงินตอนจอชหลับ แต่เธอเดินสะดุดทำให้จอชตื่นขึ้นมาเห็นว่าเงินหาย เขาจึงคว้าปืนและวิ่งตามออกไป ทันใดนั้นจอชก็ยิงปืนใส่พวกเขา และเป็นเบียทริสที่ล้มลงพื้น ชาร์ลอตจึงวิ่งไปหาพี่สาว ส่วนจอชขู่ให้เนทไสหัวไป สักพักทุกคนก็ออกมาเห็นเหตุการณ์ทำให้เอมิลี่ไล่พวกน้องกลับเข้าไป แล้วหันมามองหน้าพ่อ จอชเลยทำเนียนเดินเข้าบ้าน เอมิลี่จึงไปพูดกับชาร์ลอตว่าเบียทริสทำตัวเองให้เป็นแบบนี้ ชาร์ลอตจึงร้องไห้อยู่ตรงนั้น ต่อมาแลนดอลมาถามจอชว่าทำไมเขาไม่ใส่ใจเรื่องที่เกิดกับแฮโรเลย จอชตอบว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาเห็นแค่แฮโรวิ่งหนีไปเหมือนคนบ้าเท่านั้น แลนดอนเลยเล่าว่า แฮโรมีแผลเป็นที่หน้า และเพ้อเจ้อเรื่องสัตว์ประหลาด จากนั้นก็กระชากมือของจอชจนเขาหมอบไปบนโต๊ะ พร้อมเรียกลูกน้องให้เข้ามา เพื่อดูเขาตัดนิ้วของจอชเป็นตัวอย่าง เอมิลี่จึงเข้ามาขอร้องไว้ แต่แล้วจอชก็ขอให้ตัดนิ้วของเอมิลี่แทนทำให้ทุกคนอึ้ง ส่วนแลนดอลจัดให้ตามคำขอ แต่พอได้ยินเสียงร้องเพลงของชาร์ลอตทุกคนก็เข้าสู่ภวังค์พร้อมกัน แล้วพากันเห็นแววของชาร์ลอต ชาร์ลอตเลยยื่นข้อเสนอว่า ถ้าเขาปล่อยครอบครัวของเธอไป เธอจะร้องเพลงเรียกลูกค้าให้ แลนดอนจึงยอมตกลงพวกพี่สาวเลยนำชุดแสดงของแม่มาให้เธอสวม เมื่อการแสดงเริ่มขึ้น เสียงเพลงของเธอทำให้พวกลูกค้าพากันเคลิบเคลิ้ม หลังจากนั้นกิจการของครอบครัวก็กลับมารุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ เงินทองก็ไหลมาเทมา แมงดาตัวพ่อเลยเผยยิ้มแบบหน้าถีบให้เห็น หลังจากนั้นแลนดอลเข้ามาบอกจอชว่าเขาได้เงินจนพอใจแล้ว ดังนั้นจะปล่อยครอบครัวของจอชไป และเปลี่ยนมาส่งเหล้าให้ขายแทน แต่ก่อนออกไปแลนดอนถามว่าทิมอยู่ที่ไหน แต่จอชตอบว่าเขาไม่เคยเจอทิม แลนดอลเลยทำหน้าเซ็ง จากนั้นจอชก็แบ่งเงินให้ชาร์ลอตและบอกว่าแม่ต้องภูมิใจในตัวเธอแน่ ทำให้ชาร์ลอตมีรอยยิ้ม ต่อมาทิมมาขอพบชาร์ลอตโดยพาผู้หญิงมาด้วย พอชาร์ลอตออกมาเห็นก็หุบยิ้มทันที ส่วนเขาแนะนำว่าเธอชื่อซินเวีย เป็นคู่รักของเขา แต่ชาร์ลอตทำเป็นนิ่ง เขาจึงขอตัวกลับบ้าน พอซินเวียจูบทิมให้เห็น ชาร์ลอตเลยบอกว่าลาก่อน ต่อมาเมื่อทิมเจอจอชเขาก็ย้ำให้จอชเลิกข้องแวะกับแรนดอลและอย่าให้ชาร์ลอตทำแบบนี้ต่อไป แต่จอชบอกว่าไม่ต้องมาเผือก ทิมจึงเล่าว่าเขายอมเป็นมือขวาให้แรนดอลเพื่อให้มันเลิกยุ่งกับจอชแต่ตอนนี้เขาจะเลิกทำแล้ว และกลับไปที่แคลิฟอร์เนีย จอชจึงทำหน้าจ่อย แต่พอทิมออกมา ชาร์ลอตก็วิ่งมาหาเขา เพื่อขอเวลาคุยกับเขาเป็นครั้งสุดท้าย เขาเลยเดินไปกับเธอ ซินเวียจึงแอบไม่พอใจ จากนั้นเธอก็ฮัมเพลงให้เขาฟังทำให้เขานึกถึงภาพ ตอนที่เขามีความรักกับเซรีนาแล้วเดินออกไปอย่างสับสน โดยไม่พูดอะไรกับชาร์ลอตเลย เธอเลยกลับมาร้องเพลงด้วยอารมณ์ตายซาก แม้ผู้ชมจะเคลิบเคลิ้มและปรบมือให้ แต่เธอกลับทนไม่ไหวอีกต่อไป จอชจึงเข้าไปเอาเรื่องกับเธอ แต่เธอบอกว่าเธอช่วยปลดหนี้ให้พ่อแล้ว เขาเลยตะคอกว่าอย่ามาเถียง เพราะเขาเป็นคนสร้างเธอขึ้นมา แต่เธอไม่สน จอชจึงหว่านล้อมต่อว่า เขาจะทำธุรกิจกับแลนดอลพอได้เงินมากพอ เขาจะพาเธอและครอบครัวไปเที่ยว พร้อมทำทัวร์คอนเสิร์ตไปด้วย พอเอมิลี่เข้ามา จอชเลยเดินออกไป ส่วนชาร์ลอตบอกพี่สาวว่า เธอจะหนีออกจากบ้าน เอมิลี่จึงขอให้เธอโชคดี แต่พอเธอเดินลงมา แลนดอลก็ใช้โทรจิตทักทายเธอ และขอคุยด้วยทำให้เธอรู้ว่าเขาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกับเธอ ส่วนเขายื่นหนังสือของยายให้เธอ พร้อมบอกว่าเขาคือทางรอดเดียวของเธอ เพราะมนุษย์ไว้ใจไม่ได้ และไม่ใจดีกับเธอไปตลอดหรอก ดังนั้น เธอควรเลือกทำในสิ่งที่เธอต้องการ เธอจึงพูดว่าเธอจะหนีไปให้ไกล และไม่ร้องเพลงอีก ส่วนเขาตอบว่าตามใจ แต่หลังจากนั้นแลนดอลเข้ามาเอาเรื่องกับจอชโทษฐานที่เขาโกหกว่าไม่เคยเจอกับทิม แต่จอชเถียงว่าเขาพูดความจริง แลนดอนจึงยิงปืนใส่ขาทิม ชาร์ลอตเลยกลับเข้ามาและเข้าไปดูอาการของทิม ส่วนแลนดอลเล่าให้เธอฟังว่าจอชยังไม่เลิกให้พวกพี่สาวนอนกับลูกค้าเลยทำให้ชาร์ลอตรู้สึกผิดหวัง จอชเลยพูดว่าแลนดอนโกหกทำให้เอมิลี่เฉลยว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่เธอไม่ต้องทำเพราะจอชกลัวว่าเธอจะแฉ ส่วนน้องสาวคนอื่นโดนหมด แลนดอลจึงสั่งให้ลูกน้องพาพวกลูกสาวไปและฆ่าจอชซะทำให้ไอโลนรีบพุ่งเข้าหาชาร์ลอตส่วนแพทริเชียโดนยิง ในขณะที่แมงดาหนีเอาตัวรอด และพี่น้องที่เหลือถูกจับ ทิมจึงพยายามลุกขึ้นมาช่วยชาร์ลอตเขาเลยโดนไอโลนยิงจนล้มทำให้ชาร์ลอตโกรธสุดขีด และแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเอ้ยนางเงือก ซึ่งเหยื่อรายแรกของเธอก็คือไอโลนนั่นเอง จากนั้นเธอก็แผ่เสียงออกมาแลนดอลจึงยิ้มอย่างพอใจ ส่วนพวกลูกน้อง เริ่มต้องมนต์สะกดแล้วฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็ฆ่ากันเองไปทีละคน ในขณะที่แมงดาพูดว่าเสียใจ เอมิลี่เลยปิดเกมให้ ส่วนชาร์ลอตนอนหมดแรง และคืนร่างเดิม พวกพี่สาวจึงนำผ้าไปห่มให้เธอ สักพักชาร์ลอตก็เข้าไปหาทิม และร้องเพลงให้เขาฟัง ทิมจึงได้เห็นภาพของเซรีน่าก่อนตายทำให้ชาร์ลอตร้องไห้ออกมา และเข้าไปกอดเอมิลี่ในท้ายที่สุด หลังจากนั้นเธอก็หอบหนังสือของยายไปด้วย และหันมาเจอแรนดอนรออยู่ ซึ่งเขาบอกว่าเธอมีพลังมากกว่าที่เธอคิด พร้อมชวนเธอมาอยู่ด้วยกัน แต่เธอไม่สน เลยเดินผ่านหน้าเขาไป เขาจึงเตือนเธอให้ระวังโดนมนุษย์หลอก เธอเลยพูดว่าไว้จะเขียนจดหมายมาเล่าให้ฟัง ส่วนเขาทิ้งท้ายว่าพวกเราจะยังมีชีวิตไปอีกนานเลยนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ ใครอยากดูหนังนางเงือกเรื่องอื่น ผมได้ให้ลิงก์ไว้ในช่อง description แล้วนะครับ และได้โปรดอย่าขอหนังเข้ามาอีกเลย ให้ผมทำตามใจเถอะครับ แล้วเจอกันใหม่ในหนังนางเงือกเรื่องต่อไปนะครับ สวัสดีครับ